แล้วก็ขอท่านได้
ช่วยในเรื่องทุนการศึกษาค่ะ ไม่งั้นก็อาจจะยัง เรียนไม่จบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ช่วยเหลือทุกอย่างอ่ะใครเดือดร้อนอะไรก็ช่วยหมด
คนอยากจมแล้วก็สร้างให้ทุกคน ได้หลายหลังอยู่เจ้า
เขาดีสำหรับคนบ้านเรานะ เป็นพ่อพระเลยล่ะ
พี่เป็นคนเกิดที่จังหวัดพะเยา นะครับ เกิดที่หมู่ 1บ้านท่ากลอง ตำบลบ้านใหม่ นะครับอำเภอเมือง สมัยนั้นเป็นอำเภอพะเยาจังหวัดเชียงราย ตอนพี่เกิดปี 2508 นะครับ พอตอนหลังแบ่งตัวแยกการปกครองมาเป็นจังหวัดพะเยา ซึ่งประกอบด้วย 9 อำเภอนะครับ คุณพ่อคุณแม่พี่เนี่ยนะครับ ก็เป็นชาวไร่ชาวนาธรรมดานะครับ บ้านพี่สมัยที่พี่เป็นเด็กๆเนี่ย ลำบากกัน ตอนนั้นพี่มีพี่น้องด้วยกัน4 คน คนโตพี่เสียไปแล้ว พี่เป็นคนที่2 คนที่3ถัดจากพี่ก็ไปเสียไปแล้ว แล้วคนที่4เหลือ2คนในเวลานี้คือเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาอยู่ นะครับ เพราะนั้นชีวิตในตอนเป็นเด็กๆเนี่ยเนื่องจากว่าแม่มีลูก4คน ครอบครัวลำบากฉะนั้นพี่ก็มีโอกาสเป็นนักเรียนหนังสือชั้นม.2 3 ที่โรงเรียนสุไหงโกลก สกแต่ไม่ใช่สวนกุหลาบนะสุไหงโกลก แล้วไปต่อม.4 ที่โรงเรียนนราสิกขาลัยจังหวัดนราธิวาสนะครับ จนสอบโรงเรียนร้อยนะครับ เตรียมอาหารติดก็มาเรียนกรุงเทพนะครับ แล้วก็อยู่กรุงเทพจนถึงทุกวัน ผู้มีอิทธิพลนี่มันหมายความว่ายังไง ในความรู้สึกพี่ว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของบารมีมากกว่า เราสร้างสมบารมีรู้จักคนเยอะช่วยเหลือคนเยอะ นะครับทำให้คนเคารพนับถือเรา มีปัญหาอะไรเราก็ช่วยเคลียร์ให้ได้ เพราะเรารู้จักคนมากกว่านะครับ ประเทศเรามีการปกครองในระบอบประชาธิปไตย เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นที่มันต่าง เราต้องยอมรับได้ พี่กลับไปมองว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะเราน่าจะเอามาทบทวนว่าเอ้ยเราเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า มันเป็นสิทธิเสรีภาพที่คนจะแสดงความคิดเห็นนะครับ เราอย่ามองเห็นคนเห็นต่างเป็นศัตรู เราต้องเอาสิ่งเหล่านั้นมาทบทวนตัวเราเองว่า เอ๊ะ เราเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า มันจะได้ปรับปรุงตัวเอง คือพี่มักจะพูดกับ เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆที่เป็นข้าราชการที่ดูแลฝ่ายความมั่นคงเสมอว่าบุคคลเหล่านั้นคือลูกหลานเรานะ มันต้องมีเวทีให้เขาได้แสดงบ้าง นะครับ มันไม่ควรไป สร้างความแตกแยกทางสังคม นะครับ บ้านเมืองณเวลานี้เนี่ยการแพร่ระบาดโควิด บ้านเมืองไม่ปกติมันคือเกิดสงคราม สงครามระหว่างมนุษย์สิ่งมีชีวิตกับเชื้อโรคที่เรามองไม่เห็นที่เราเรียกว่าไวรัส 19 นี่คือสงครามโลกครั้งที่ 3 มันต้องมีเวทีให้เด็กได้แสดงความคิดเห็นได้แสดงจุดยืนของตัวเองบ้าง นะครับนั้นผู้ใหญ่ก็ต้องเข้าใจเด็ก เด็กก็ต้องเข้าใจผู้ใหญ่ มันจะอยู่ด้วยกันได้ ครับ เรานึกถึงอนาคตลูกหลานเรามากกว่า มองในภาพสองภาพภาพหนึ่งเราเป็นรัฐมนตรี ในขณะเดียวกันอีกบทบาทหนึ่งเราเป็นเลขาพรรคพลังประชารัฐเราเลยตั้งศูนย์ประสานงานสถานการณ์โควิดของพรรคพลังประชารัฐที่กรุงเทพเรามี call center 30 สาย คอยรับเรื่องราวร้องทุกข์พี่น้องคนกรุงเทพทั้งหมดที่เดือดร้อน บางคนไม่มีปัญญาที่จะไป โรงพยาบาลเราประสานให้ บางบ้านไม่มีข้าวกิน ไม่มียาเราประสานและส่งถึงที่ โดยผ่านสสพรรคพลังประชารัฐนะครับเราจะมีศูนย์ประสานงานอยู่ ส่วนในเรื่องของคนพะเยาที่โครงการนำคนกลับบ้านเนี่ยจังหวัดพะเยา พี่ก็ประสานท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ประสานนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ร่วมกับผอ.โรงพยาบาลต่างๆเราก็ตั้งศูนย์ประสานงานให้คนพะเยาที่คิดจะกลับบ้านเนี่ยลงทะเบียนนะครับแล้วเราก็จะจัดประเภทสีเขียวสีเหลืองสีส้มสีแดง แล้วก็จัดรถไปรับตามอาการของเขาผู้ป่วยรายใดที่สีเขียวเราเข้าโรงพยาบาลสนาม ซึ่งโรงพยาบาลสนามพี่ก็เป็นคนจัดอุปกรณ์จัดทุกอย่างร่วมกับนายกอบจ.พะเยากับสาธารณสุขจังหวัดพะเยากับทางฝ่ายปกครองอยู่แล้ว ในโรงพยาบาลสนามของพะเยาเนี่ยมีที่สนามกีฬาอบจ.1ที่ฝ่ายการทางเชียงคำ1ที่ แล้วเรามีศูนย์พักคอยที่มหาลัยมจร นะครับของพะเยาพี่เอาอุปกรณ์ทางการแพทย์ลงมาช่วยคนพะเยา เอาทุกอย่างมาช่วยบุคลากรทางแพทย์ เราสั่งทำอาหารแจกบุคลากรทางแพทย์แจกผู้ป่วยทุก3มื้อในนามมูลที่ธรรมนัส พรหมเผ่าดังนั้นจำนวนผู้ป่วย กับจำนวนผู้ติดเชื้อที่หายแล้ว จำนวนผู้ติดเชื้อที่หายจะมากกว่าจำนวนผู้ป่วยในเวลานี้ ถามว่าก่อนที่พี่จะมาทำอาชีพการเมืองถามว่าชอบไหมไม่ได้ชอบ ในจังหวัดพะเยาพี่ก็ทำเรื่องมูลที่ธรรมนัส พรหมเผ่ากับทำทีมพะเยาพี่เป็นนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดพะเยา พี่ก็ดูเป็นประธานสโมสรพะเยา FC ตอนนั้นเราก็หันไปในเรื่องของการดูแล พี่น้องคนด้อยโอกาสในนามมูลที่ธรรมนัส พรหมเผ่าพี่สร้างบ้านให้คนยากไร้เนี่ยประมาณเกือบ200หลังคือสมัยก่อนเนี่ยคนพะเยาเนี่ยลำบากกันเยอะนะครับบางคนเนี่ยไม่มีที่อยู่ อยู่ก็อยู่ลำบาก บ้านบางหลังเนี่ยมุงด้วยจากหลังคาจากเนี่ยแล้วก็สภาพมันไม่เหมือนคนอยู่พี่ก็เลยคิดว่าเราน่าจะเรามีโอกาสทำธุรกิจประสบความสำเร็จกันกำไรไว้สัก 30% ปลูกบ้านให้คนยากจนทุกอำเภอของจังหวัดพะเยาครับนี่หลังที่200กว่าแล้วตอนนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่พี่ทำให้คนพะเยา คนเขารู้ว่าพี่ช่วยคน พี่ไม่เคยทำให้คนพะเยาเดือดร้อนพี่มีแต่ให้คนพะเยานะครับ มนุษย์เราเนี่ยเหลือกินเหลือใช้แล้วเนี่ยหากเราได้คืนสู่สังคมบ้างเราช่วยเหลือคนยากจนเนี่ยนะครับ พี่เนี่ยส่งนักเรียนที่เรียนดีพ่อแม่ยากจนนะครับมีโครงการจนจบปริญญาตรีพี่ส่งเรียนทุกวันนี้พี่มอบทุนการศึกษาที่ดูแลเป็นรายเดือนให้เด็กทุกเดือน นะครับให้เด็กมีการศึกษานี่ถือว่าเป็นสิ่งที่พี่สมัยเราเป็นเด็กเราไม่มีตังค์กว่าเราจะได้ตังค์ไปเรียนหนังสือเนี่ยลำบากและพอเรามาถึงจุดนี้เนี่ยพี่ส่งเด็กไปเรียนเด็กตั้งแต่ชั้นป.1 จนถึงป.ตรีพี่ส่งเรียนจนจบหมด มีหลายคนที่จบไปแล้วเนี่ยไปเป็นหมอก็มีไปเป็นครูก็มี นะครับเราเห็นว่าลูกหลานเราได้ดีเนี่ยเราก็มีความสุขแล้วอันนี้สิ่งที่พี่ทำมาโดยตลอด ผู้ใหญ่ที่พี่เคารพนับถือเป็นรุ่นพี่จวล ขอร้องให้พี่มาดูแลการเมืองในนามพรรคพลังประชารัฐตอนแรกก็ไม่ได้ตัดสินใจว่าจะลงเองจะให้น้องชายลงซึ่งเป็นนายกอบจ.ปัจจุบัน แต่เนื่องจากว่าช่วงนั้นน้องชายสุขภาพไม่ดีพี่เลยต้องเป็นมวยแทนมาลงเองซึ่งเรารับผิดชอบการปราศัย 17 จังหวัดภาคเหนือตั้งแต่จังหวัดอุทัยจนถึงแม่ฮ่องสอนพี่รับผิดชอบหมดแล้วก็สิ่งที่เราภาคภูมิใจคือเราสามารถเอาพี่น้องสสเข้า ของจังหวัดภาคเหนือใน25 คน ก็ถือว่าเยอะพอสมควรครับ ถามว่าก่อนที่พี่จะมาทำอาชีพการเมืองถามว่าชอบไหมไม่ได้ชอบ ในจังหวัดพะเยาพี่ก็ทำเรื่องมูลที่ธรรมนัส พรหมเผ่ากับทำทีมพะเยาพี่เป็นนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดพะเยา พี่ก็ดูเป็นประธานสโมสรพะเยา FC ตอนนั้นเราก็หันไปในเรื่องของการดูแล พี่น้องคนด้อยโอกาสในนามมูลที่ธรรมนัส พรหมเผ่าพี่สร้างบ้านให้คนยากไร้เนี่ยประมาณเกือบ200 หลังคือสมัยก่อนเนี่ยคนพะเยาเนี่ยลำบากกันเยอะนะครับบางคนเนี่ยไม่มีที่อยู่ อยู่ก็อยู่ลำบาก บ้านบางหลังเนี่ยมุงด้วยจากหลังคาจากเนี่ยแล้วก็สภาพมันไม่เหมือนคนอยู่พี่ก็เลยคิดว่าเรามีโอกาสทำธุรกิจประสบความสำเร็จกันกำไรไว้สัก 30% ปลูกบ้านให้คนยากจนทุกอำเภอของจังหวัดพะเยาครับนี่หลังที่200 กว่าแล้วตอนนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่พี่ทำให้คนพะเยา คนเขารู้ว่าพี่ช่วยคน พี่ไม่เคยทำให้คนพะเยาเดือดร้อนพี่มีแต่ให้คนพะเยานะครับ มนุษย์เราเนี่ยเหลือกินเหลือใช้แล้วเนี่ยหากเราได้คืนสู่สังคมบ้างเราช่วยเหลือคนยากจนนะครับ พี่เนี่ยส่งนักเรียนที่เรียนดีพ่อแม่ยากจนนะครับมีโครงการจนจบปริญญาตรีพี่ส่งเรียนทุกวันนี้พี่มอบทุนการศึกษาที่ดูแลเป็นรายเดือนให้เด็กทุกเดือน นะครับให้เด็กมีการศึกษานี่ถือว่าเป็นสิ่งที่พี่สมัยเราเป็นเด็กเราไม่มีตังค์กว่าเราจะได้ตังค์ไปเรียนหนังสือเนี่ยลำบากและพอเรามาถึงจุดนี้เนี่ยพี่ส่งเด็กไปเรียนเด็กตั้งแต่ชั้นป.1 จนถึงป.ตรีพี่ส่งเรียนจนจบหมด มีหลายคนที่จบไปแล้วเนี่ยไปเป็นหมอก็มีไปเป็นครูก็มี นะครับเราเห็นว่าลูกหลานเราได้ดีเนี่ยเราก็มีความสุขแล้วอันนี้สิ่งที่พี่ทำมาโดยตลอด ฝากให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ทุกๆจังหวัดนะครับท่านคือทหารกล้า ที่จะสามารถ แก้ไขปัญหาบ้านเมืองให้มันสงบได้นะครับสำหรับพี่น้องคนไทยทั้ง77จังหวัดนะครับ หลายจังหวัดผมลงพื้นที่ไปสดับรับฟังปัญหาของพวกท่าน ปัญหาพวกท่านจะถูกแก้ไขผมจะทำแบบเอาจริงเอาจังนะครับช่วงนี้ก็ฝากพวกเราดูแลสุขภาพตัวเองนะครับเป็นเรื่องสำคัญเราจะผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกันฝากถึงพี่น้องคนไทยด้วยนะครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับน้องครับ ไม่พอใช่ไหม น้องเดี๋ยวต้องดูชุดนี้ด้วยนะ
PAPR ค่ะ
PAPR
แล้วก็ P100 1 2 3 P100 ด้วยค่ะ
P100 ฮะ
P100 นี่จะแทน N95 แล้วก็สามารถใช้ได้ถ้าเป็นไส้กรองจะใช้ได้30
ฮะ
ครั้ง
ครับ เดี๋ยวเราหาไม้เพิ่ม นะครับ